ทางพิเศษบูรพาวิถีเป็นทางยกระดับขนาด 6 ช่องจราจร มีแนวสายทางเริ่มที่ปลายทางพิเศษเฉลิมมหานคร บริเวณบางนาโดยใช้พื้นที่เกาะกลางทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 34 ตอนบางนาถึงบางปะกง ไปทางทิศตะวันออกข้ามแม่น้ำบางปะกง สิ้นสุดที่จังหวัดชลบุรีระยะทาง 55 กิโลเมตร มีวัตถุประสงค์ในการก่อสร้างเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 34 ตอนบางนาถึงบางปะกง รวมทั้งเป็นการช่วยส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกของประเทศ และบริเวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่หนองงูเห่าเสร็จตามสัญญาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2534 ทางพิเศษบูรพาวิถีนะครับ จะยกเว้นค่าผ่านทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์และเทศกาลปีใหม่นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านที่ครานคึกครื้น